ชื่อครูอาร์ตครับนายรัตนะธนวัชรสันติครับปัจจุบันเป็นคุณครูที่โรงเรียนธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ สอนรายวิชาภาษาไทยครับ คุณอย่าคิดว่าการเรียนมันจะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเท่านั้นแต่บางทีเด็กไม่ได้เรียนในห้องเรียนแต่ถ้าเราเป็นตีกรอบแบบเฮ้ยต้องสอนในชั้นสี่เหลี่ยมนะนั่งเรียนบนโต๊ะเด็กก็จะได้แค่นั้นอะโลกทัศน์ไม่เปิดเลย คือมีความฝันอยากเป็นครูตอนอยู่ป.3 เราอยากสอนหนังสือเด็กคือเด็กน้องๆรุ่นเพื่อนในหมู่บ้านเนี่ยเอามานั่งสอนหนังสืออยากสอนนะฮะเป็นคนอยากสอนถ้าไม่เป็นครูเนี่ยจะไปเป็นพระเพราะอยากสอนยังไงยังไงก็จะสอน คือสอนภาษาไทยแต่ว่าไม่ค่อยชอบขนบคุณครูที่ดูแบบต้องแต่งตัวดีนี่เป็นครูภาษาไทยที่ใช้คำที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นคำวัยรุ่นคือเราคิดว่าเราเป็นนักภาษาศาสตร์ภาษามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพลวัตของภาษาการสัมผัสภาษาการยืมของภาษาแล้วก็จะไม่ค่อยบรรยายแต่ว่าให้เด็กมีส่วนร่วมมีคลิปไม่ดูเด็กก็ดูคลิปดู YouTube ไปเป็นมัคคุเทศก์อยู่วัดเด็กก็ลงมือด้วยตัวเองแล้วก็ทำแบบการสอนเชิงรุก ตื่นเช้ามาก็แปรงฟันก่อนก็เลยคิดว่ากูสอนก่อนนะว่ะ สามชาบู
เข้าสู่เว้ย หักครูเด้อ
รักนะจ๊ะ แพงครูเด้อ
มันบ่ใช่
อะไรในตัวครูอาร์ตที่ทำให้เด็กล้อมรอบจริงๆแล้วไม่ใช่คนที่ spoil เด็กคือบางครั้งเราสอนเราชี้แนะเราแนะนำเปิดกว้างให้เขาได้คิดไม่ได้ไปบังคับว่าต้องทำอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้แต่จะเป็นคำถามปลายเปิดว่าทำแบบนี้มันดีไหมทำแบบนั้นมันจะเป็นยังไงเด็กจะคิดต่อเขาก็จะมีโอกาสได้คิดได้ทำตัวเขาเอง คุณอย่าคิดว่าการเรียนมันจะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเท่านั้นแต่บางทีเด็กไม่ได้เรียนในห้องเรียนแต่ถ้าเราเป็นตีกรอบแบบเฮ้ยต้องสอนในชั้นสี่เหลี่ยมนะนั่งเรียนบนโต๊ะเด็กก็จะได้แค่นั้นอะโลกทัศน์ไม่เปิดเลย เป็นเด็ก TO BE NUMBER ONE ตั้งแต่อยู่ม.1 ครับทำ TO BE NUMBER ONE เพราะว่าได้รับโอกาส เราไม่คิดว่าเราจะได้เข้าโครงการเป็นเด็กบ้านนอกที่แบบไม่กล้าพูด โอกาสก็ไม่มี แต่เรามีเอกลักษณ์ คือเราร้องหมอลำได้แล้วก็ครูให้โอกาสไปลองหมอลำไป Impact เมืองทองธานีปีแรก 2549 แล้วผมก็ไปทุกปีจนถึงวันนี้เกือบ 20 ปีไม่เคยขาดให้มานำเสนองานแล้วก็มาช่วยงานตั้งแต่เป็นเด็กม.1 เราทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่โครงการเริ่มเดินภาพรวมของโครงการเติบโตขึ้นมากเอาจริงๆหลายคนจะบอกว่าครูอาร์ตเหนื่อย คือมันเหนื่อยเหนื่อยก็จริงแต่เราสุขใจ บางงานมันมีอุปสรรคแต่ feel เนี้ยมันไม่ใช่ความทุกข์มันเป็นความสุขใจอะแต่มันก็จะเป็น feel ที่แบบเราจะมาคุยกันว่าเราจะแก้ไขงานยังไงก็ทำมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เขาบอกครูอาร์ตเนี่ยเป็นเด็กส่งออก TO BE NUMBER ONE หนองบัวลำภู เรารู้วิธีการทำรู้หลักการเข้าใจ TO BE NUMBER ONE ภาพรวมทั้งหมดเติบโตมีคุณภาพชัดเจนยิ่งขึ้นทุกปีทุกปีความชัดเจนในเรื่องการทำเหล่านี้มันจะส่งผลให้เราไปยับยั้งป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้แล้วเราก็ช่วยเยาวชนได้เยอะขึ้น TO BE NUMBER ONE ทำให้ผมได้เป็นครู TO BE NUMBER ONE คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเราให้เราเป็นเราทุกวันนี้ทำให้เรามีความคิดมองโลกได้กว้างขึ้นเข้าใจโลกได้มากขึ้นสิ่งที่เราได้คือมันไม่ใช่แค่รางวัลนะแต่มันเป็นความรู้สึกภายในอ่ะ ทุกวันนี้แม้แต่จะพูดก็บอกว่านี่กรีดเลือดออกดูเอา DNA ไปตรวจก็จะเห็นตัวหนังสือ TO BE NUMBER ONE อยู่ข้างใน อยากให้พวกเรามาเป็นสมาชิก TO BE NUMBER ONE หลายๆคนที่เฝ้ามองอยู่รอบนอก อยากพบเจออะไรใหม่ๆลองมาเป็นสมาชิกมาเป็นแกนนำชมรมมาทำงานมาขับเคลื่อนเราก็จะได้รับโอกาสในการทำงานอยากให้ทุกคนมอง TO BE NUMBER ONE ว่าเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของการให้บริการเป็นเรื่องของครอบครัวอยากให้ทุกคนเปิดใจรับ TO BE NUMBER ONE ไปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แล้วเราก็จะเดินหน้าด้วยกันอย่างมีความสุข